โรงเรียนบ้านเข็กน้อยนะคะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเข็กน้อยค่ะ ท่านรองยุวธิดารินลานะคะ ชื่อผลงานนะคะ รูปแบบการบริหารด้วย KN Active Model นะคะ จะมีรายละเอียดรูปแบบขั้นตอนอย่างไรนะคะ พร้อมแล้วเรียนเชิญท่านเลยค่ะ
ค่ะ เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต2คณะผู้บริหารทุกท่านนะคะ ดิฉันนางยุวธิดารินลา รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขกน้อย ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขกน้อยนะคะ ได้ให้รับผิดชอบเกี่ยวกับกลุ่มงานบริหารวิชาการนะคะ ก็ด้วยดิฉันนะคะ ประสบการณ์ยังน้อยนะคะ ก็วันนี้ก็ขอคำแนะนำจากท่านผู้บริหารทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับตัวดิฉันเองนะคะ ใช้การบริหารจัดการนะคะก็คือ KN K ก็คือเคกค่ะ N ก็คือ ตัวน้อยนะคะ เคกน้อย ตัว K มาจากไหน Keep walking เรานะคะคำว่า keep walking ก็คือผลงานทุกชิ้นนะคะ เป็นผลงานจากของนักเรียนค่ะ ส่วน knowledge นะคะ เอ้ยไม่ใช่นะคะ new normal ก็คือเครือข่าย เครือข่ายคือยังไง เราสร้างเครือข่ายจากผู้บริหารสู่ครู ครูสู่นักเรียนแล้วก็ชุมชนค่ะ โดยที่ผลงานที่ท่านผู้บริหารนะคะ ได้มองอยู่ตรงนี้ก็คือเรานะคะได้ บริหารจัดการก็คือเน้นนักเรียนเป็นสำคัญค่ะ โดยที่คุณครูเป็นโค้ชแล้วก็แนะนำ ก็คือเราจะให้เด็กปฏิบัติ เสร็จแล้วก็ให้เขาเขียนลงไปในใบงานนะคะ เช่นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นผลงานของนักเรียนค่ะ เราให้นักเรียนนะคะ ได้ลงมือทำโดยที่คุณครูเป็นคนฝึกก่อน แล้วก็ให้นักเรียนปฏิบัติ โดยเป็นผลงานนะคะ ทุกชิ้นตรงนี้ก็คือเป็นผลงานของนักเรียนทั้งหมด แม้กระทั่งสาระกลุ่ม 8 สาระนะคะ เราได้บูรณาการก็คือพอดีเรามีของ ทางสำนักงานเขตก็คือการบูรณาการค่ะ ก็คือใน 8 กลุ่มสาระทางโรงเรียนได้ดำเนินการก็คือสู่ชุมชน บูรณาการหลักสูตรท้องถิ่นเร็วๆนี้ก็คือ เพราะว่าโรงเรียนนะคะได้ สำรวจแหล่งเรียนรู้ในชุมชนเขตน้อยมีทั้งหมด 7 แหล่งเรียนรู้ เราก็นำนักเรียนตั้งแต่ชั้นป.1 ถึงม.6 ออกสู่ชุมชนค่ะ ก็คือเราใช้ปราชญ์ชุมชนนะคะ เป็นผู้นำในการ เป็นคุณครูอีกหนึ่งท่านนะคะ ก็นี่ก็คือผลงานทั้ง 8 กลุ่มสาระค่ะ ทางโรงเรียนก็ดำเนินการเรียบร้อยแล้วค่ะ อยากจะเชิญท่านผู้อำนวยการเธอตรงนี้ค่ะ ค่ะ อ๋อได้ค่ะได้ได้ค่ะได้
ค่ะเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะคะที่สนใจในประเด็นนะคะจะได้ร่วมแลกเปลี่ยนค่ะเรียนเชิญท่านผอ.วัลภาอินทรชาติค่ะ
ก็อยากจะสอบถามจริงๆแล้วโรงเรียนนี้ก็คุณภาพอยู่แล้วได้เคยไปเยี่ยมกันบ่อยๆนะคะแต่ทีนี้กระบวนการทำงานนะคะอยากทราบว่าส่วนใหญ่แล้วปัญหาที่เราเก็บมาเพื่อมา สู่กระบวนการตามโมเดลของเราเนี่ย ที่เกิดจากเด็ก เรื่องอะไรบ้างที่แก้ได้ยากที่สุดอะค่ะ
แก้ได้ยากที่สุดใช่ไหมคะสำหรับโรงเรียนบ้านเขกน้อยก็คือของเราเป็นชุมชนม้งค่ะ 100% ถ้าถามเรื่องการเรียนนะคะทางด้านวิชาการเด็กเขกน้อยจะอ่อน แต่ถ้าทางด้านทักษะอาชีพโรงเรียนเขกน้อยจะเด่นค่ะเพราะว่าชุมชนเขาจะไม่ค่อยสนับสนุนให้ลูกหลานคือศึกษาต่อแต่จะเน้นที่ทักษะอาชีพเป็นสำคัญค่ะ